สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านมาพบกับเมนูสุขภาพ นะครับสองวัตถุดิบมารวมกันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวตามกันไปดูครับ เดี๋ยวเราเก็บมะพร้าวน้ำหอมก่อนครับ แชมป์เหลือเกินมะพร้าวน้ำหอมตอนนี้ นี่ครับ เต็มไปหมดเลย สูงแค่หัวผมพอดีนะครับ อ่า นี่ อ่ะน้ำร่วนแล้วกำลังดีนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเอาวัตถุดิบอีกต้นหนึ่ง ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวตามไปดูครับ อ่าครับท่านผู้ชมวัตถุดิบชนิดที่สองที่เราจะไปทำเมนูสุขภาพวันนี้ นี่สดๆเลยครับ อืม ได้แล้วครับเมนูสุขภาพจับคู่ได้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ มาครับท่านผู้ชมวัตถุดิบได้มาพร้อมก็เรามาแกะมะพร้าวกันแล้วเดี๋ยว เอามะพร้าวเนี่ยไปราง ไปคั่วก่อนนะครับเดี๋ยวจะออกมาเป็นเมนูอะไรเพื่อสุขภาพ ดีไม่ดีเดี๋ยวท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ มาครับเรามาเอามะพร้าวที่เราขูดมาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม เอามาคั่วก่อน เดี๋ยวจะได้ดูว่าเมนูสุขภาพที่ Cooking and Grill รังสรรค์ขึ้นมาวันนี้เป็นเมนูอะไรนะครับ ครับท่านผู้ชมได้แล้วเราคั่วมะพร้าวขนาดนี้ก็โอเคครับเขาเรียกว่าคั่วหรือรางมะพร้าวนี่แหละนะครับ พอ ตักออกเลยครับ ท่านผู้ชมเราเตรียมที่จะหั่น วัตถุดิบชนิด ที่สองกันแล้วนะครับ นี่แล้วก็เอามะนาวนะครับหรือน้ำมะขามก็ได้นะครับท่านผู้ชมใส่ลงไปเพราะว่าที่ผสมกับน้ำ เพื่อไม่ต้องการให้หัวปลีดำเวลาเรายำนะครับ นี่เรียบร้อย นะครับ เรามาแกะหัวปลีกันเลยครับ นี่ กล้วยน้ำว้านะครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าคนที่คลอดบุตรใหม่ๆนะครับ ถึงไม่ใช่คลอดบุตรเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ทานได้นะครับ จะต้มกับทิ นะครับ หรือว่ายำวันนี้ Cooking and Grill พาท่านมายำ กินพวกหัวปรุงหัวปลีนี่บำรุงเอ่อก็เรียกว่าถ้าคนเลี้ยงลูกกับ ด้วยนมแม่นะครับ ทานเมนูนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ บำรุงน้ำนม นี่แล้วก็อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม ผ่าเลยครับ นี่ครับ ใส่ลงนี้เลย นะครับนี่คือไม่ดำชัวร์นะครับ หัวปลีออกมาไม่ดำ ขาวจั๊วะเลยเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับของร้านอาหารหม้อดิน เป็นร้านของ Cooking and Grill นะครับ ฝรั่งมังค่าชอบมากเมนูนี้คนไทยก็ชอบนะครับ บางท่านก็ทำกินเป็นนะครับ นี่ถ้าเผื่อ ยำแบบนี้บางพื้นที่ก็ดำ แต่เรามีเทคนิคของเราไม่ดำนะครับ ครับท่านผู้ชมถึงคราวที่ต้องเริ่มแสดงกันแล้วว่า ทำอะไรวันนี้นะครับวันนี้ Cooking and Grill พาท่านมาทำยำหัวปลีมะพร้าวน้ำหอมครับ นี่ก่อนอื่นก็เตรียมเครื่องยำเลย เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับพริกขี้หนูใส่ตามชอบ แล้วก็กระเทียมสองอย่างนะครับนี่ ของเราพอแล้วแค่นี้เผ็ดแล้วถือว่าเผ็ดแล้ว นี่ครับ ตามเลยครับ ครกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเรายำกับครกเลยนะครับ นะครับท่านผู้ชม ละเอียดแค่นี้ก็พอแล้วจะได้มองเห็นพริก กะปินะครับ
Okay. Yeah.
กำลังดี มะนาวครับบีบลงไปเลย เดี๋ยวนี้ Cooking and Grill ใช้สามลูก นะครับ เราจะลดหรือจะเพิ่มเดี๋ยวเราชิมก่อนนะครับ แต่เบื้องต้นใส่สองลูกก่อน บีบใส่อย่างนี้ไม่ต้องคั้นไว้ล่วงหน้าได้ฟิลดี ครับ คั้นมะนาวบีบมะนาวใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ เติมไป ประมาณช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็เพิ่มแต่ไม่ถึงอะไรนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรายำกับครกเลยครกใหญ่มาก สิบนิ้วครกนี้ ที่คุกกิ้งว่าถ้าเปิดตกงานขึ้นมาก็จะทำ ยำพวกส้มตำขายแล้วเหมือนกัน นะครับ คลุกเคล้าอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะครับ อืม แจ่มเลยครับ ฮ่า มาครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วน้ำยำเรียบร้อยก็ได้ที่แล้วชิมแล้วใส่เลยครับ หัวปลีที่เรา เตรียมเอาไว้นะครับสดๆวันนี้จัดเมนูเพื่อสุขภาพให้ท่านนะครับ หมูก็กินกันอีกนะครับ ครับแล้วก็วนเลยครับพี่น้อง อืม นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้าน้ำยำนะครับเราจะตำนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคือ นี่คลุกอย่างนี้เลย อืม เดี๋ยว รอน้ำมะพร้าวที่เราเก็บไว้ใส่นิดหน่อยนะครับน้ำมะพร้าวน้ำหอม อืมพอ มะพร้าวน้ำหอมที่เราคั่วไว้เมื่อกี้นะครับใส่ลงไปเลย ใช้ทั้งลูกไปเลยนะครับเสียดายอีกก็เว้นไว้ คลุกอย่างนี้เลยครับ หอม อ่าสุดยอดนะครับท่านผู้ชม หอมจริงๆ ปกติเราจะใส่กุ้งก็ได้นะครับ ถ้าเผื่อจะนำกุ้งมาใส่ก็ลวกกุ้งให้เรียบร้อยก็ใส่ได้เลย นะครับ ที่ร้านผมก็ออกคู่กับกุ้งอยู่นะครับแต่วันนี้ทำแบบ natural นี่ ตามด้วยถั่วนะครับถั่วลิสงคั่ว ทุบพอแตกใส่ไปเลย ขาวเลย นี่ท่านดูขาวจั๊วะเลยไอหัวปลี สุดยอดครับท่านผู้ชมชิมแล้วชิมแล้ว อืม ชิมชิม ชิมด้วยกันนะครับ เมนูสุขภาพมอบไว้กับท่านนะครับ อืม เงียบ สุดยอดครับ ทำกันทานดูนะครับ มันอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่วัตถุดิบอยู่ใกล้ตัวเรา วันนี้ก็เลย Cooking and Grill ทำเป็นเมนู ยำหัวปลีมะพร้าวน้ำหอม สุดยอดมากๆนะครับ เนียบจริงๆฝากกันด้วยนะครับถูกถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ Cooking and Grill สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่หัวเดียวขาดขาดหมดเลยครับ หัวเดียวขาดหมดเลย สุดๆเลย